สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาพรีวิวแกะกล่องสินค้ามาใหม่จากทางค่ายโนเกียนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Nokia G สองศูนย์ นะครับ จุดเด่นในเรื่องของกล้องเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยเพื่อนๆ ตัวนี้ให้กล้องมาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของทางค่ายโนเกียเลย นั่นก็คือเขาการันตีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้อย่างน้อย สอง ปีนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยตอนเนี้ยนะฮะเป็น Android สิบเอ็ด เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่า Android สิบสอง Android สิบสาม คุณได้อัปเดตซอฟต์แวร์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วเขายังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ความปลอดภัยของตัวเครื่องให้อีกทุก สาม เดือน โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของระบบ โอ เอส นะฮะ ซอฟต์แวร์ของคุณจะปลอดภัยและมีความใหม่อยู่เสมอเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับนะ ตรงไหนเนี่ยแกะด้านบนก่อนนะเพื่อนๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เปิดออกมาเราเจอกับตัวเครื่องก่อนเลยเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเราวางตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกัน ตัวนี้จะเป็นเข็มจิ้มซิม มีคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานนี่มีภาษาไทยด้วยนะ อ่ะ โอเคเพื่อนๆ มีเคส ที พี ยู มาให้เราหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นแบบใสนะฮะ ก็ไม่ได้หนามากนะ เป็นบางๆนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะได้แบบบางๆเนี่ยพกพาง่ายตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะฮะ ตัวนี้อะไรเอ่ย อะแดปเตอร์นะฮะ อะแดปเตอร์หัวชาร์จ ตัวนี้ การจ่ายไฟเนี่ย เดี๋ยวพี่ใหญ่ดูให้ก่อน ตัวนี้การจ่ายไฟนะครับจะเป็น ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์นะ แสดงว่าตัวเครื่องนี่คือน่าจะไม่ได้รองรับชาร์จเร็วนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ พอร์ตเนี่ยเป็น Type C นะ อ่า ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เป็นแบบ A to C นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ C to C นะ ชิ้นสุดท้ายนะฮะ จะเป็นหูฟังนะครับ แจ็ค สามจุดห้า อ่า นะครับ นี่เลย แจ็ค สามจุดห้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ย ตัวนี้ด้านหลังจะมีลักษณะเป็นหลังด้านนะครับ แล้วก็จะมีงานเซาะร่องเล็กๆเป็นเส้นตรงเนี่ย ทั่วฝาหลังเลย ข้อดีของงานด้านก็คือตัวเครื่องเนี่ย เวลาที่เราจับมันจะไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ อันนี้คือข้อดีเนาะ การดีไซน์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นออกแนวเรียบๆนะครับโอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของ Nokia G สองศูนย์ ตัวนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องก่อนเลย ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม power นะครับ ซึ่งปุ่ม power ของเขาเนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย แล้วก็มี volume บวก volume ลบ ส่วนด้านบนนะครับมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะ แล้วก็มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้เราใช้งานด้วย สำหรับใครที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอก็น่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มที่เอาไว้เรียกใช้งานในส่วนของ Google Assistant นะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ใช้งานฟังก์ชันนี้บ่อยเนี่ยคือเราไม่ต้องเข้าไปที่หน้าจอแล้วก็เข้าไปที่แอปของพวก Google เลยนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มตัวเนี้ยเพื่อเรียกใช้งาน ส่วนด้านบนนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสามารถใส่ได้กี่ซิมกี่เมม อ่ะตัวนี้นะครับจะเป็นการใส่แบบสามสล็อตนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือสองซิมนาโนบวกกับอีกหนึ่ง Memory Card นั่นเองโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตา ยู ไอ เมนูต่างๆของเขากันหน่อย แถบด้านบนนะครับมีอะไรมาให้เราใช้งานบ้าง ก็จะมี หมวดไฟฉายนะครับ หมวดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีตัวบันทึกหน้าจอนะครับ แสงตอนกลางคืน การแชร์ใกล้เคียง หรือถ้าเมนูฟังก์ชันไหนที่เราใช้งานบ่อยๆ เราสามารถปรับเปลี่ยนการตั้งค่าได้นะ จะมีตัว Hotspot นะครับ ตัวประหยัดอินเทอร์เน็ต ธีมสีเข้ม การ cast หน้าจอ พื้นที่เก็บข้อมูล โหมดโฟกัส โหมดเวลาเข้านอน อะไรประมาณนี้อ่ะ เสร็จแล้วเรามาดูกันที่เมนูการตั้งค่าหน่อย อ่า ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเอ่ออุปกรณ์การเชื่อมต่อตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ใช้งานด้วยนะเพื่อนๆ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ใช้งานด้วย สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นได้นะครับ โอ้โห ถือว่าดีเลยนะเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับกับคอมพิวเตอร์ของเราได้นะฮะ ตัวนี้ Chromebook นะอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างสำคัญเลยเนี่ยสำหรับคนสูงอายุนั่นก็คือขนาดตัวหนังสือนะครับ เพราะว่ามีหลายๆแบรนด์ที่สามารถปรับขนาดของตัวหนังสือได้แค่สามระดับนะครับ บางทีก็ตัวหนังสือค่อนข้างเล็ก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Nokia G สองศูนย์ ตัวนี้สามารถปรับขนาดตัวหนังสือได้ใหญ่หรือเปล่า ก็ได้ทั้งหมดสี่ระดับนะครับ นี่คือขนาดที่ใหญ่สุดแล้วนะ จะประมาณนี้ อ่าก็คิดว่าน่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสายตานะ ได้ประมาณนี้นะครับมาดูกันในส่วนของพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลกันหน่อยนะครับ รอมตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ ระบบใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณ สิบห้า กิก ก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อย กิกกว่าๆประมาณนี้ ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะฮะ ดูซิว่า Nokia G20 เนี่ย สเปคเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากหน้าจอก่อนเลยนะ ต้องดูกล่องประกอบนะฮะ ข้อมูลจะได้ไม่ผิดพลาด โอเคเพื่อนๆ บนกล่องนะฮะ จะแจ้งว่าขนาดของหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ก็เป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับฝ่ามือจะประมาณนี้ เป็นขนาดที่พกพาง่ายที่สุดแล้วในความคิดของผมนะ ขนาด หกจุดห้า นี่คือเป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัดพอดีไม่ได้ใหญ่มาก ส่วนในเรื่องของอัตราส่วนของหน้าจอนะครับ ต่อมุมมองเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบต่อเก้า นะครับ แล้วก็ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น เอช ดี Plus นะครับ ตัวนี้ก็ดูพวก YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ มาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับเพื่อนๆ บนนี้จะแจ้งว่าความละเอียดสูงสุดของรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลยนะ ตัวนี้ค่ารูรับแสงก็ให้มาดีมากๆอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเลนส์ ultra wide นะครับ มาอีก ห้า ล้านพิกเซล เลนส์ depth อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ซึ่งณปัจจุบันนี้นะ เราจะเห็นหลายๆแบรนด์เนี่ย ถ้าราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ส่วนใหญ่แล้วจะตัดเลนส์ wide ออกไปนะฮะ แต่ว่า Nokia G20 ตัวนี้ยังให้เลนส์ wide มาให้ใช้งานอีก ห้า ล้านพิกเซล ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกเหมือนกันนะครับ ที่ให้กล้องมาครบทุกระยะ ครบทุกเลนเลยทีเดียว ส่วนกล้องหน้านะครับ ดูหน่อย อ่ะ กล้องหน้าเนี่ยเขาแจ้งว่าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลเนาะ มาดูกันหน่อยว่ากล้องของเขาเป็นยังไงกันบ้าง อ๋อ สลับตรงนี้ <laughs> โอเคเพื่อนๆ นี่นะฮะ เฮ้ย กล้องดีนะ ตัวนี้ โอ้โห ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายแบบอัตโนมัติเนาะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับพวก beauty ไหม เออ นะฮะ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมดกี่ระดับเนี่ย สิบระดับนะครับ โอ้โห สิบระดับนี่คือเนียนกริบอะ เออ มันอาจจะเวอร์ไปสักนิดนึงเนาะ เอาสักประมาณระดับเจ็ด นี่นะฮะ ดูไฟล์กันหน่อย ระดับเจ็ด โอ้โห ริ้วรอยหายหมดเลย <laughs> เอ้ย ถือว่าค่อนข้างดีนะ เอ่อ เกลี่ยหน้าได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของโหมด Beauty เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะ มันจะปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวเท่านั้นนะฮะ อันนี้จะเป็นการถ่าย Portrait นะครับ ถ่าย Portrait ตัวนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นการเลือกความเบลอนะฮะ ตัวนี้สามารถเลือกความเบลอได้ จะเอาเบลอมาก เบลอน้อย อ่ะ เดี๋ยวลองหน่อย แต่ว่าภาพถ่ายแบบบุคคลเนี่ย รู้สึกว่า Beauty มันจะไม่ได้เกลี่ยหน้าไปด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนละกัน มาดูซิว่ามันจะปรับผิวหน้าให้เราหรือเปล่า เออไม่ได้ปรับนะเพื่อนๆ ผิวหน้ายังคงมีริ้วรอยอยู่นะครับ การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย อาจจะต้อง เข้าแอปตกแต่งรูปภาพอีกสักครั้งหนึ่งนะ อีกสักรอบหนึ่งก่อน เพราะว่าการถ่ายแบบปกติเนี่ย Beauty มันทำงาน แต่ว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย Beauty มันไม่ได้ทำงานไปด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีโหมดกลางคืนมาให้เราใช้งานด้วยนะฮะ ค่อนข้างดีเลย ตัวนี้น่าจะเป็นเลนส์ปกตินะโหมดกลางคืน แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเลนส์วายนี่มันสามารถใช้โหมดกลางคืนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> ตัวนี้สามารถใช้โหมดกลางคืนกับเลนส์วายได้อีกนะ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ส่วนใหญ่ ถ้ามีโหมดกลางคืนให้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกล้องหลักเท่านั้นนะ แต่ว่า G สอง ศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามารถถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืน ด้วยเลนส์วายได้อีกต่างหาก ส่วนคุณภาพของไฟล์เวลาที่ไปถ่ายเนี่ย มันจะสวยไม่สวยชัดไม่ชัด เดี๋ยวจะไป test ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแค่ preview แกะกล่องนะ แล้วมีอะไรอีก เออ งานวิดีโอยังไม่ได้ดูเลย งานวิดีโอนะครับ ความละเอียดที่อัดได้สูงสุดนะ เดี๋ยวมาดูกัน ความละเอียดของวิดีโอสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนาะ วิดีโอกล้องหน้า ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็ตามมาตรฐานจะประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ โฟร์ เค ก็เป็นเรื่องยากสักนิดนึงกับเรทราคานี้ แล้ววิดีโอด้วยเลนส์วายถ่ายได้ไหม ถ่ายได้นะฮะ ถือว่าค่อนข้างดีอีกเหมือนกัน ก็เลนส์สุดท้ายนะครับ จะเป็นเลนส์ macro นะฮะ ตัวนี้ สองล้านพิกเซลเนาะ ระยะทำการอยู่ที่ สี่เซนติเมตรนะครับ โอ้โห ถ่ายได้ใกล้มากๆเลยนะเนี่ย อ่ะ ชัตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ชัดมาก คือบางรุ่นนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้ชัดขนาดนี้นะครับ ในการถ่ายระยะใกล้เนี่ย แล้วในห้องรีวิวเนี่ยแสงน้อยด้วยนะครับ ผิวของฝากล้องฝาเลนเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลย อือหือ ความละเอียด สองล้านพิกเซลได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย มาดูกันในส่วนของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับ Nokia G สอง ศูนย์ ตัวนี้เลือกใช้เป็นของ MediaTek Helio จี สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ การทำงานเนี่ยจะเป็นแบบ แปด core หรือว่า แปด หัวนะครับ ซึ่ง แปด หัวที่ว่าจะประกอบไปด้วย Cortex เอ ห้าสิบสาม ทั้ง แปด หัวเลย ถามว่ารุ่นนี้มันเล่นเกมเป็นยังไงพี่ เอาแบบพูดตามตรงนะ เอาแบบไม่อวยเลยนะครับ ซี พี ยู Helio จี สามสิบห้า เนี่ย คือดีกว่า พี สามสิบห้า แน่นอน เพราะว่าตระกูลที่เป็นตัว G เนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย ในเรื่องของการเล่นเกมมันจะดีกว่าพวกซีรีส์ P นะครับ แต่ถามว่ามันเล่นได้แบบลื่นปื๊ดเลยไหม ในความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันเล่นได้แบบค่อนข้างที่จะเป็นแบบระดับธรรมดาเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับตัว จี สามสิบห้า มากกว่า ถ้าใครจะเน้นในเรื่องของเกมนะครับ ผมขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำหรือปรับเป็นแบบมาตรฐานเนี่ยน่าจะโอเคมากกว่า ถ้าใครจะปรับกราฟิกสุดนะฮะ ทุกอย่างแบบปรับหนักๆหมดเลยอะไรแบบเนี้ยไม่เหมาะนะครับ ส่วนการใช้งานทั่วๆไปเล่นไลน์โซเชียล Facebook ดู YouTube อะไรแบบเนี้ยสามารถเล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ตัวเนี้ยมันเน้นมาในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่า ต่อมาเพื่อนๆเรามาดูกันในส่วนของแรมกับรอมกันบ้างนะฮะ รุ่นนี้บนกล่องเนี่ยไม่ได้แจ้งไว้แต่พี่ใหญ่ทราบสเปคไว้แล้วแหละ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแรมสี่นะครับ ในส่วนของรอมเนี่ยมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหลือๆนะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยบอกไว้เลยว่าเหลือเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมทีหลังก็สามารถทำได้นะ ซึ่ง Nokia G สองศูนย์ ตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของเวอร์ชัน Android กันหน่อยนะครับ เวอร์ชัน Android มาดูกัน ตึงตึงตึงเวอร์ชัน Android นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปทาง Nokia เขาการันตีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้อย่างน้อย สอง ปี คือ Android สิบสอง Android สิบสาม คุณได้ไปต่อแน่ๆเพื่อนๆ แล้วก็มีการอัปเดตความปลอดภัยของตัวเครื่องเนี่ยให้ทุก สาม เดือน เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยว่าซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยจะยังคงมีความใหม่อยู่เสมอนะครับ ก็ในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างเพื่อนๆ Nokia G สองศูนย์ ตัวนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน กับอีก ห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับชาร์จไวนะ รองรับการชาร์จที่ ห้าโวลต์ สอง เอ หรือประมาณ สิบ วัตต์ พอร์ตชาร์จนะครับ ดีหน่อยตรงที่ว่าเป็น Type C การโอนถ่ายย้ายข้อมูลสามารถทำได้แบบสบายๆเลยเพื่อนๆ ส่วนมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สอง นะครับ ถ้าจะเอาไปแช่น้ำนี่คือไม่ได้นะ จะเป็นการป้องกันน้ำจากละอองฝน ละอองน้ำอะไรแบบนี้สามารถป้องกันได้ เดี๋ยวเรามาลองกันในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับ ตัวนี้ความละเอียดที่สามารถดูได้สูงสุดเนี่ย ถ้าเป็นตามฮาร์ดแวร์นะ เอช ดี Plus เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เลือกขั้นสูงไปเลยนะครับ สูงสุดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ เพราะว่าทาง YouTube เนี่ยเขาปรับให้สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงๆเกินกว่าที่ตัวเครื่องเขาตั้งสเปคมา อย่างเช่นตัวเครื่องเนี่ย สเปคจริงๆแล้วจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ แต่ว่าบางคลิปเนี่ยก็อาจจะดูได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี เลย อันนี้ขอเลือกเป็นสูงสุดเลยละกันนะครับ เดี๋ยวรอเวลาที่เขาปรับความละเอียดหน้าจอสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะ อันนี้ อ่ะ โอเค มาละ ขยายดูจนเต็มหน้าจอได้ สีสันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเพื่อนๆนะ ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ความสว่างความคมชัดที่มากขึ้นกว่านี้เพื่อนๆสามารถที่จะเร่งแสงได้นะ มันจะช่วยเพิ่มความคมชัดได้นะครับ เวลาเอียงก็ยังสามารถมองเห็นรายละเอียดได้ดีอยู่นะ อ่า ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ และนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่อง Nokia G สองศูนย์ นะครับ เรามาดูกันที่ราคากันหน่อยเพื่อนๆ รุ่นนี้นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครที่แบบว่าเน้นในเรื่องของการใช้งานยาวๆ ได้หลายๆปีนะครับ บอกกันเลยว่าตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เพื่อนๆนะ พรีวิวแกะกล่องนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไป test ในเรื่องของการใช้งานกล้องวิดีโอนะฮะ test ในเรื่องของเกมให้เพื่อนๆมาดูกันแล้วกัน ใครอยากให้ test ส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่ชมก็ติดตาม สวัสดีครับ